ชอบรูปไหนเซ็ทรูปนั้ชอบรูปจะเซ็ทรูปไหนแต่งหน้าให้ด้เหรอแต่จะแต่งไห้เหรอแต่งได้แต่งได้แต่จะไม่ให้ใปถดูนะไม่เอาอะชั่งน้ำชั่งน้ำ ผิดอะไรองกดแล้วแน่ไม่ฝักเม็ดไม่ได้ฝักเลยอ่ะอะไรแม่เลขอะไรนะแม่บอกเลขอะไรตัเลขอะไรเด็ดมาแต่ไม่รู้มากอะไร กัวมาจ้อหมอมีโอกาสนะเราผมด้วยลายเซ็นต้องเซ็นกำกับชอบตัวจริงแน่โอ้โหใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าดูนั่ต่อไปใครก